Zombie Apocalypse.
โย่สวัสดีทุกคนก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game นะครับผมเกมการต่อสู้ dinosaur สุดแสนจะตื่นเต้นเร้าใจบนมือถือนะผม วันนี้ก็กลับมาในวันง่ายๆ สบายๆนะผม โดยที่ลีกนั้นก็ทำการเปิดอีกแล้วนะผม แต่ว่าเป็นลีกของอ่าพวก วี ไอ พี นะผม โอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> ทำไมเปิดแต่พวก วี ไอ พี อ่ะอ่าก็เป็นเจ้าแกโรโทเร็กซ์นะผมนะก็เป็นตัวน้ำนะ ก็เรียกว่าทำไมมึงถึงไม่เปิดให้กูมั้ง <laughs> เออ ไอพวก legend ระดับสามของ วี ไอ พี เนี่ยโอ้โถเอ้ย ก็ใครที่เติม วี ไอ พี นะก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปตีนะผม ก็ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โถเอ้ยทำไมเป็นอย่างงี้ แล้วก็มีแพ็คอีกมากมายเลยนะ ให้เราได้ต่อสู้กันนะ โดยเฉพาะแพ็คนี้นะผมคือเจ้าแองกิโลซอรัสนะ ก็มีอัตราที่แบบว่าน่าเล่นเหมือนกันนะ ถ้าพูดถึง ก็ไม่ได้ยากมากมายเท่าไหร่ <laughs> แล้วมั้ง <laughs> เรียกว่าไม่ได้ยากมากมายเท่าไหร่ แล้วก็อ่ามีแพ็คอ่าอาโมเรสแทงนะผมอันนี้ก็น่าเล่นเหมือนกัน <laughs> แจกแต่เข้าหุ้มเกาะอย่างเดียวเลยนะผม ดูซิว่า โอ้พืชปะทะพืชด้วยอ่ะนี่ต้องจัดซะหน่อยแล้วมั้ง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพืชปะทะเนื้อนะหนีอันนี้ยิ่งน่าเล่นเข้าไปใหญ่เลย อุ้ยแจกแองกิโลซอรัส gen สองด้วยอ่ะ โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอ่ออะไรอ่ะอ่าสเซไรโนซอรัส <laughs> ชื่อเรียกยากชิบหายเลยจริงๆ มา วันนี้มาดูความเคลื่อนไหวของเกมนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะผมบอสก็เรียกว่าปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะผม แต่ว่ายังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันกับยี่สิบเอ็ดชั่วโมงก่อนที่มันจะอาละวาดนะผม ก็ทีแรกมันก็มาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมอ่า แล้วก็ครั้งที่สองก็เป็นอ่านกกับมันใช่ไหมอ่า เป็นสัญลักษณ์นกกับมัน ครั้งที่สามก็เป็นอ่าเนื้อกับมัน ครั้งนี้เป็นพืชกับมัน เฮ้ยนี่มันจะมาเป็นครั้งที่สี่แล้วเหรอ <laughs> เออไม่ใช่ครั้งที่สามนะผม โอเค ตรงนี้ก็มีตัวที่พร้อมที่จะออกมาแล้วนะผม เพื่อที่จะอาละวาดนะผม ดังนั้นต้องเอาออกมาซะหน่อยก็แล้วกันนะผมนี่ประตูสุขานะผม <laughs> เสร็จเราอย่างแน่นอนศึกนี้เราจะต้องดวลเดือด เราจะต้องเก่งขึ้นยังเห็นได้ชัด <laughs> อ่ะมาเอาเข้าเครื่องไปอีกนะผม โอเค ต้องมีเลเวลกันซะหน่อยนะ ถ้าเกิดเลเวลน้อยอย่างงี้สงสัยอ่ะเอาชนะฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะผมอ่าเครื่องผมอุ้ยยังไม่ได้ฟักใครเลยอ่ะ สงสัยต้องใส่ซะหน่อยแล้วแต่ว่าอย่าพึ่งเลยแล้วกันเสียเวลานะผม ก็คงต้องดวลเดือดกันซะหน่อยนะผม แต่ก่อนที่เราจะไปดวลเดือดกันเนี่ย ผมก็อ่ามีข่าวดีแต่เช้าเลยนะสำหรับตัวผมนะผม นั่นก็คือตรงนี้นะผม ก็อ่า Cat of Titan นะเหลือเจ็ดวันนะ แต่ผมก็รับจนครบแล้วนะผม <laughs> ขอรับไปก่อนก็แล้วกัน วิบวับใบแรกนะผมอุ้ยอาแคนโทเซแกนะผมเจ๋วแจมเติมหกร้อยห้าสิบผมมาเพิ่งเปิดไปนะห้าสิบใบนะผม แล้วก็ขอปลดล็อกไปเลยนะสำหรับอ่าพี่เฮทองคำนะผมอ่า SECODONTOSAURUS นะผม โอเค จริงผมปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่ของฟรีก็ดีทั้งนั้นแหละใครจะไม่อยากได้อะทุกคน อ่ะไปอัพบอสกันหน่อยก็แล้วกัน วันนี้สงสัยจะต้องตีบอสนะผม เพราะว่าอ่าเพื่อแต้มไงเพื่ออะไรอ่ะไม่ได้หวังอะไรมากมายอ่ะ <laughs> หวังการเปิดการ์ดไงอ่าอุ้ยยังไม่ได้อ่ะต้องสี่ร้อยอ่ะ <laughs> โอ้โหขาดไปหน่อยนึงอ่ะโถเอ้ยแย่จริงๆเลยมันขาดไปนิดนึงนะผมอ่ะตรงนี้ก็อย่าลืมมาทำกันนะก็มีเจ้าตัวใหม่มานะผมเดี๋ยวไว้พูดในคลิปหน้ากันแล้วกันนะผมคลิปนี้ยังไม่พูดนะ <laughs> อ่ะมาลุยกันดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆนะผม ก็เอาเป็นตีตีบอสแล้วกันหรือว่าเราจะเอาเป็นพวกสัตว์น้ำดีวะสัตว์โลกล้านปีก็ดีเหมือนกัน <laughs> เออเล่นอะไรกันดีอะเล่นน้ำดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเปียกน้ำกันซะหน่อยกันแล้วกันเออมาตีกันนะให้ต้วมไปเลยโอ้โหสองพันฝ่าเลยนะโหดเหมือนกันนะฝั่งนู้นนะผมแต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้งเราจะเอาตัวไหนไปดีเอาตัวนี้ไปก็น่าจะไหวแล้วแล้วก็เอาเออเราต้องมีอ่านี่สักตัวหนึ่งสี่ร้อยก็น่าจะพอไหวแล้วแหละแล้วก็อุ้ยเรามีนี่สามตัวเลย <laughs> แต่ว่า damage น้อยมากสามแปดห้านี่น้อยมากนะผมว่าเป็นอ่าสี่ร้อยก็แล้วกันน่าจะไหวตึงแล้วแหละมาลุยกันดีกว่านะครับผมที่ดูนะว่าแจกอะไรมั่งนะผมแต่ว่าไม่สนใดๆทั้งนั้น <laughs> มึงจะแจกอะไรกูก็พร้อมจะสู้อยู่แล้วอืมก็ไม่ได้เล่นสัตว์น้ำมันนานแล้วนะผมดังนั้นขอซะหน่อยก็แล้วกันอ่าผมไม่กลัวผมมากับ พี เอส โพนามา <laughs> เออมาโอ้โหมาเฮ้ยเต่าเหมือนกันเลยอ่ะแต่ว่าเต่าเราต้องเหนือชั้นฝ่าอยู่แล้วเพราะว่าหางเรายาวไงของมันหางสั้น <laughs> แต่รู้สึกว่าอ่าตัวมันจะใหญ่ฝ่านะนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะโจมตีสองตะกี้ไม่ได้ดู stack เลยอ่ะตายเลยเราตายแล้วแล้วมันเหลือ stack เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ช่างมันช่างมันไม่ต้องไปกลัวมันตายแล้วมีสิทธิ์แพ้เนี่ยเราผมผมไม่เห็น stack มันนะผมตะกี้มันน่าจะเหลือหนึ่งว่ะทุกคนโจมตีหนึ่งโจมตีสองอ่าสามสี่ไปเลยแล้วเหลือสองนะผมเอ้ยมันไม่เหลือ stack เลยเหรอตายแล้วกูโจมตีเกินอัตราศึก <laughs> เอื้อตายลงไปนะผมสำหรับเจ้าโปโตเซกาดูที่มันเหลือหนึ่งไหมผมว่ามันเหลือหนึ่งนะน่าเหลือหนึ่งจริงๆด้วยตายแล้วแล้วมันโจมตีแล้วมันเหลือหนึ่งด้วย <laughs> โจมตีสามเหลือหนึ่งเอื้อโดนกระแทกเข้าไปตายนะผมเหลือหนึ่งแน่นอนตายแล้วงานนี้เราทำไงดีเอ่อโจมตีหนึ่งอ่ะไม่ถึงด้วยอ่ะหนึ่ง <laughs> สองสามสี่สงสัยเราจะแพ้แง่แกเอ้ยมันป้องกันหนึ่งโอเคนี่นะตายนะผมมาอุ้ย damage มันไม่ถึงแจ๋วอย่างนี้ก็ได้อยู่นะผมยังรอด <laughs> ยังมีชีวิตได้อ่าโจมตีสองมันเหลือสองนะผมอ่าเราได้แค่พันสี่นะจำได้นะผมป้องกันหนึ่งสองอ่าสามแล้วกันแล้วเหลือหนึ่งนะผมเออเสร็จเราดิงานนี้ <laughs> มันมีแค่ห้าเท่านั้นนะผมยังล้มเราไม่ได้อย่างแน่นอน <laughs> มาเลยมาวัดกัน โจมตีสองเหลือสามอีก อะไรของมึงวะเนี่ย เออเราก็ยังล้มมันไม่ได้นะ อาการนี้ถ้ามันป้องกันสามนี่ ยังล้มมันไม่ได้วะทำไงดีวะเนี่ย วัดใจ ไหนๆก็ไหนๆป้องกันหนึ่งโอเค <laughs> ไม่นะเรียบร้อยแจ๋วแจมแหมใจเรามันถึงฝ่านะผมชนะไปแล้วนะในยกแรกนะผม โอ้โหได้ห้าสิบเนี่ยแจ๋วแจ่มสุดๆดูนี่มันแจกอะไรนะผมโอ้ยก็แจกการ์ดทองก็ดีเหมือนกันโอเค ก็มาลุยกันต่อนะผมกับอาฟาติกนะผมเอ่อตึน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 เราไม่มีธาตุน้ำที่มันจะน่ากลัวเกงเลยอ่ะเออนี่ตัวนี้หน่อยก็น่าจะกลัว <laughs> น่าจะกลัวมันกลัวเราหรือเรากลัวมันเอ้ยสู้ได้เชื่อดิเชื่อเลยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมตรงนั้นเป็นพันเนี่ยพันเจ็ด ไหวไหวเอาอยู่เอาอยู่ ได้ได้ได้แล้วพอจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องเอาอ่านี่ไปสักตัวหนึ่งเลือดมันไม่เยอะเท่าไหร่นะผมแล้วก็อ่าถ้าเอาตัวน้ำไปสักตัวหนึ่งก็ น้ำตื้นก็ตัวนี้เลยโอเคก็อ่าไม่ไหวนะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์เฮ้ยไม่ได้ว่ะมันเปลี่ยนหนีนะ ลืมไปเลยมันเปลี่ยนหนีแน่นอนเลยหกร้อยนะผมผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเกือบพลาดเกือบพลาดมันมีสิทธิ์เปลี่ยนหนีได้ว่ะทุกคนอืมไม่เอาดีกว่าเอาตัวเยอะๆไปอ่าพันแปดนะผมแล้วก็ ทีนี้มันก็ไม่เปลี่ยนหนีละเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปล้มมันนะผมอ่าพอตัวนี้ล้มมันเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องจัดการมันอ่าพันฟ้าฟ้าก็เอานี่โอเคมา <laughs> ตะกี้ผิดพลาดไปหน่อย ถ้าเลือกผิดไปนี่ชีวิตเหงาหงอยได้เลย <laughs> โอเคไม่กลัวอยู่แล้วทีนี้อ่าเก็บ stack ไว้นะผมเต็มที่มันก็ได้แค่พันห้าเท่านั้นไม่ถึงเราอย่างแน่นอน <laughs> มาเลยฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วเอ้ยโจมตีหนึ่งเอ้ยสบาย <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่ไรปลากระพงอ่ะเก็บ stack ให้หมดนะผมไม่สนใดๆทั้งนั้นมันจะเหลือเท่าไหร่เราก็คิดว่าสู้ได้อยู่แล้วอะอืมมาแด้ <laughs> สามไหมไม่โจมตีว่ะแจ๋วแจ่มสุดๆงานนี้เรียกว่าเก็บให้หมดแล้วป้องกันสองนะผมอ่า เอาแด้ <laughs> มีแค่สี่เท่านั้นแกโจมตีฉันตายนะผมไม่ใช่ไม่ตาย <laughs> ไม่โจมตีอีกโอ้โหย ให้มันได้อย่างงี้ดิเด็ดดวงจะจานเอาซะหน่อยนะผมโจมตีสี่ก็แล้วกันนี่ เออได้เข้าหน่อยนึงก็ถือว่าแจ๋วแจ่มไม่นะอุ้ยแปดร้อยเนี่ยแปดร้อยแปดสิบเลยนะจะว่าเออเข้าน้อยก็เข้าเยอะเหมือนกันนะผมมีหกเอาแล้วทีเนี้ยมันใส่เราเต็ม steam อย่างแน่นอนเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยโจมตีหกโดนเข้าไปเอื้อโดนกัดนะผมอ่ะลงไปนอนกอง มาทีนี้แหละอุ้ยเก้าร้อยฝ่าเลยเหรอเจ๋วแจม รู้จักสไปโนซอรัส Rebirth ของฉันเลยบ้างโจมตีหนึ่งโจมตีสองสบายป้องกันหนึ่งป้องกันสองนี่ผมแล้วก็เก็บไว้ให้เพื่อนหมดเลย <laughs> งับมันสไปโนจังโอ้ยหางฟาดโอ้โห มีท่าหลากหลายเหลือเกิน <laughs> ออกมาโคนอส พันหกเลยนะ damage นี่ท่วมเลือดเลยทีเดียวโจมตีสามนะผมไปสิครับงานนี้จะอยู่ได้ไงเอื้อสไปโน <laughs> เฮ้ยลอยด้วยอ่ะไม่ตกพื้นนะผมลอยลอยตะกี้ อ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมพอเห็นแล้วอ่า เรารับ damage ได้หนึ่งครั้งนะผมป้องกันหนึ่งสองสามสี่ไปเลยเพราะว่าเผื่อมันเหลือตัวหลังอ่าเหลือตัวหลังจริงๆด้วยไอ้บ้าบอนี่นี่แน่ตายไปนะผมมา <laughs> ยังไงฉันก็ชนะแกแน่ๆอยู่แล้วแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ <laughs> แต่ถ้ามันไม่โจมตีเราก็เหงาเหมือนกันโจมตีฮะโอเคป้องกันอยู่นะผมนี่ <laughs> ไม่รู้จักปลาหมึกออปโตปัสซะแล้วมึงตายอย่าอยู่เลย <laughs> จัดการมัน Giant Squid นี่นะ มันชื่อนี้หรือเปล่าไม่รู้อะแต่กูตั้งชื่อนี้ <laughs> โอเคชนะแล้วนะผมแจ๋วแจม ชืมก็ได้อีกห้าสิบ ดี เอ็น เอ นะผมมายกสุดท้ายนะผมมาบูเดือดกันให้มันแบบว่าอ่าเรียกว่า ให้สุดไปเลย <laughs> เอ่อเจ็ดร้อยนะผมเจ็ดร้อยนี่เราจะ เฮ้ยตัวนี้ไปก็คงจะไหวแล้วมั้งพันสาม ว่า เสี่ยวนะพันสามมันเสี่ยวไหม <laughs> เอาตัวนี้ไปดีกว่าอ่าโอเคเพื่อไม่ให้มันเปลี่ยนมาไงอ่าแล้วทีนี้สองพันเจ็ดว่ะสองพันเจ็ดนี่ท่าไม่ดีนะต้องเอาโจมตีให้สุดตัวไปเลย <laughs> แล้วพอจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องมีอ่าห้าร้อยแล้วกันอ่ากำลังสวยนะผมสำหรับอ่าสองพันสองอ่าสองพันหกนะผมมาลุยกันดีกว่า มา <laughs> เจอโปโตเซกาที่แม่งโคตรเก่งเลยทีเดียว <laughs> เออต้องป้องกันหนึ่งนะผมไม่งั้นเอาไม่อยู่จริงๆนะอาการนี้ผมว่ามันโจมตีเกินพันหกอย่างแน่นอนนะผมมา ไม่โจมตี แย่แล้วสิ <laughs> สถานการณ์เออป้องกันสองกลัวเหมือนกันว่ากลัวเหมือนกันว่ามีเลือดสองพันเจ็ดแต่กลัวเหมือนกันว่า <laughs> เรานี่มันก็คำรามเลยอะโอ้โหความน่ากลัวมันมีในตัวนะอ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะผมโอเคอ้าวเฮ้ย stack ก็ไม่มีแล้วนี่พวก <laughs> มีแค่สามเท่านั้นดูที่โจมตีเท่าไหร่โจมไหมไม่โจมตี อย่างนี้ก็กดเน้นๆเนี่ยครับโอ้โหเอาให้สุดหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลยเอาให้สวยถ้าป้องกันหนึ่งมันตาย <laughs> กัดมันนี่นะได้พันแปดนะผมโอเค ตะกี้ถ้ามันป้องกันหนึ่งอะมันตายเลยอะ <laughs> มันมีห้าแล้วอะทีนี้มันต้องปิดชีพเราแล้วอะเออแต่ก็เท่ากับบีบให้มันโจมตีห้านะผมเอื้อลงไปนอนกองแต่งานง่ายแล้ว <laughs> ดู damage ของฉันซะก่อนโจมตีหนึ่งแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองนะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลยสบายมากงานนี้ <laughs> เจอกระพงขาวเข้าไปนี่ตบดังเปรี้ยง เอื้อลงไปนอนกองอีกตัว <laughs> มาเลยโอ้โหไอ้ปะการังเอาจริงเอาจังจะจัดพี่โป๊ก <laughs> เออโจมตีหนึ่งพี่โป๊กโอ้โหไม่กล้าเลยใจมันไม่ได้ไงพี่โป๊กโอ้โหนี่ต้องป้องกันสุดๆดิพี่โป๊กอ่ามาโจมตีเข้าไป <laughs> งับหน้าพี่โป๊กเลยอะงับก็ให้งับนี้แปดร้อยสี่สิบสี่เป็นไงล่ะอ่าโดนมีห้าว่ะมีห้าว่ะมันมีห้าเลยนะมันโจมเราแน่งานนี้ <laughs> โจมตีห้าแต่ว่าเราเรียก stack มันหมดแล้วไงแถมเลือดมันน้อยด้วยนะผมเหลือแค่พันสามเท่านั้นเสร็จเราเลยงานนี้เรียกว่านอนมาเป็นผู้ชนะเลย <laughs> เออโจมตีหนึ่งโจมตีสองโอ้โหพันแปดเลยเหรอแล้วป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะผมแต่ว่าเลือดเราน้อยนะผมแต่ว่าโอเคต้องไม้ตายสูงสุดซะหน่อย <laughs> ตีมันฮาฟี่ไม่นะฟาดห่างก็ให้มาเหลือตัวสุดท้ายแล้วสินะโมซาซอ <laughs> ใครก็ว่าแกเป็นเจ้าแห่งทะเลแห่งนี้ผิดแล้วเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้แกเห็นว่าใครกันแน่คือเจ้าทะเล <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลยให้เห็นหนึ่งความสวยงามก่อนที่แกจะสิ้นชีพไปลงตรงนี้ไปลงตรงนี้คืออะไร <laughs> เออเรียกว่าเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกเลยทีเดียวเพราะพลังอำนาจในการโจมตีร้ายแรงมาก <laughs> โอเคชนะแล้วนะผมนี่โชว์คีบโชว์ห่างซะหน่อยเนี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะอ่ะชนะแล้วนะผม on the tick นะผมปัด <laughs> แน่นอนอยู่แล้วต้องได้การทองนะผมเนี่ยเจ๋วแจมซุมหกสิบห้าได้น้อยจัดๆเลย เจ ดับเบิลยู <laughs> อ่ะก็ผ่านไปได้ดีนะสำหรับอ่าช่วงเวลานี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะผมถ้ารู้ก็จะตอบให้นะผมถ้าไม่รู้ก็อ่าก็ตอบไม่ได้เรื่องมันมีแค่นี้แหละ <laughs> ที่กูไม่ตอบนี่คือกูไม่รู้ไง <laughs> อ่ะไปจริงแล้ว see you again ทุกคนนะผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยละกันทุกคนไปจริงแล้ว see you again นะผมบรรดายังเล่นเยอะ <laughs> บัตเตอร์ไฟ